ำ แม่งอ่ะ
มาแม่น
ความปืนกำ
ไอ้นั่นมันแลมโบ้ ไอ้แลมโบ้
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อคนละคนกัน
เออ
แต่ตัวใหญ่เหมือนกัน
ทิ้งมานี่ไอ้เสม มานั่งกับฮานี่ฮาจะมีเรื่องเล่าอย่างจริงฟัง นะ
โอ้ยวันนี้ใจดี วันนี้ลุงใจดี
อืม
เออ
อืมเอาปากไปบอก
วันนี้
ขี้มูกให้ย้อย
วันนี้รู้สึกใจดีเนอะวันนี้อารมณ์ดี
เหรอ
อีกะวิ ตัวอุ่นๆเนอะ
อืม
ขี้ไข้ขี้เหรอกะ
อุ่นนะ อุ่นนะดี
ไปขี้ก่อน
อุ่นนะดีถ้ามันเย็นก็โคนตายแล้วไอ้เสม
ไปขี้ก่อน
มาขี้ มาเมื่อย
ไปเลยขี้ไปเลย
ห้ามมาไปห้ามมาเจ็บท้อง
เอาวันนี้ยังอารมณ์ดีแต่ว่า
เออ
มีอย่างจะเล่าให้ฟังวันนี้มีอย่างนิทานไง
มานิทาน
คุณน่ะแต่คืนยังมาอยู่ดึก
มันก็ดึกอ่ะ
พ่อโทรทัศน์กะ
เออหานอนมารับ
นอนมารับพ่ออย่างแต่คืนพ่ออย่างข้าวกะ
เออ
หนังกะ
เออ
ละครกะ
เออ
พ่ออย่าง
หาคาบรับหาก็นอนมารับ
สรุปพ่ออย่างแต่คืน
มาพ่อสักอย่างฮะปิด ทีวี ไอ้นี่ไม่จะดูห้ามมือมาดู
เพราะว่า
หาใครรับ เพราะหาลูกเจ้า ได้คิงพ่อมันรับอ่ะ มันลุกกี่โมงวันเนี้ย
เนี่ย
แม่เหรอ
จะถามก่อน เคยดูหนังจีนก่อนหนังจีนต่อสู้ต่อสู้เคยเคยดูนี่ถามมาได้เนอะ
เออ
เนี่ย ถามมาได้
เออ
เข้าใจก่อนผมถามมาได้
เออ ก็ถามเออก็ให้ว่าเออเออ
เออเออเคยดูเรื่องอะไรอย่างอ่าลองว่ามา
โอ้ฮะดูเรื่องไอ้เฉินหลง
เฉินหลงที่ใครแสดงสรพงษ์อ่ะ
ก็ไอ้เฉินหลงอ่ะ
อุ้ย
มาสรพงษ์แห่อย่าง
มือมือเก็บเอ้ยเก็บไว้ก่อนมือเก็บไว้ ใช่ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวก่อนมันเป็นหนังไทยอ่ะที่ว่าที่ว่าลุงชัยดูเนี่ย
หนังจีน
อ๋อหนังจีน โอ้ยหน้าพอเหมือนกันเนอะ
เออ
อู้ถึงว่าหน้าพอ
เออ
แล้วใครแสดง
ก็ห้าว่าไอ้เฉินหลง
เฉินหลงที่เป็นคนไทยอ่ะ
ไม่ได้คนฮ่องกง
อ๋อเฉินหลงเป็นคนฮ่องกง
เออ
ที่มันขี่รถถังขับรถถังน่ะที่มายิงกันน่ะไม่หรอหกอากาศน่ะไม่หรอ
แล้วมันจะขี่รถถังอะแห่อย่าง
อ้าว ก็เฉินหลง นี่มันเล่นหนังบู๊อยู่แล้วอ่ะ
เออ
ที่มันสปายไอ้ อากาห้อยเต็มเอวที่เอาหน้าตามินตาเมินอ่ะไม่แม่นหรอ
อันนั้นมาไอ้แลมโบ้
คนละคนกะ
คนละคน
อ๋อนึกว่าคนเดียวกันปะใจอ่ะ
มาได้
แล้วไอ้แหมคนท่านหรอ ชื่ออย่างที่มันออกมาแหวะช้างไปไหนแหวะช้างอันนั้นอย่าง ที่ว่าต้มยำกุ้งต้มยำเขียดอะไรอย่าง
อ๋อ
อะไรอย่าง
เดี๋ยว
ใครเหินฟ้า
มาใจ รู้มา
ว่าใครอ่ะผมไปหูของคุณเป็นคนดูคนเดียวแล้วผมไปหูได้ยังไงมันชื่อเรื่องอะไรอย่างอ๋อมันจะได้ตายถูกอ๋อ
ช้างกูมีไหน
บัด
มันตัวซ้อหาจ้างมัน
บัดบัดได้ที่ว่าเฉินหลงแสดงนั่นมันเรื่องหยังเอาเขาเรื่องเลยอ๋อ
วิ่งสู้ฟัด
โอ้ ไอ้ที่ขับรถถังออกมาเนี่ยอยาก
ฮะบอกว่า วิ่งสู้ฟัด
เก็บมาก่อนเก็บมือมาก่อน ก็พี่ที่มัน ขับรถถังออกมาใช่เหรอ
มาใจ
อ๋อมันเป็นเนื้อเรื่องของพี่ใหญ่อ๋อเพื่อผมนึกขึ้นได้ผมเหมือนจะเคยดู
เออ
ผมเหมือนจะเคยดู
วิ่งสู้ฟัด
เออเออ
มันมีไอ้เฉินหลงหงจินเป้า
ที่ลงไปในน้ำที่ว่าไล่ยิงป่ากันนะเอาแห่ตอดนั่นมันแม่นก่อ แม่นก่อแม่นแม่นแม่นเรื่องเดียวกันก่อผมจะถามพ่อมาได้
มาแม่น
ผมใครหู
มาแม่น
ที่เอาแห่ไล่ตอดป่ามันนะแม่นเหรอแม่นละ
แต่มันมันตอดจ้างอะ ฮะ
อ้าว อ่ะคุณลองอู้เนื้อเรื่องแม่สักน้อยเผยแม่สักน้อยเพื่อผมจะหูเพื่อผมจะหูจักอ๋อ
อืม ไอ้เฉินหลง
ที่ขึ้นต้นลำไยใช่ไหมใจ
มาใจ
ที่ขึ้นเก็บลำไยใช่แม่นก่อ
มาใจ
มันเป็นไผ่วะ
อืมมันเป็นไผ่นะเดี๋ยว แม่ไม้มือเนี่ยมันจะตบหน้าผากคนอ่ะ
อ๋อลองแง้มมาแหมสักน้อยเพื่อผมจะหูจักลองแง้มอ๋ออ๋อมีขี้แมงงูที่นี่ มีขี้แมงงูกลางหน้าผากแม่นก่อนี่
มามี ก็มันมามี
เชิญลงเย่หมีเนี่ยติดเนี่ยหน้าผากเนี่ย
มามี
ว่าไป
มามี
นี่รอติดนี่รอขี้แมงงูมีก่อ
มามี มามีก็อย่า อย่า
ใจเย็นอย่า ผมก็นึกอยู่เนี่ย มันตัดผมใหญ่ตัดผมเต้นกันไปใหญ่ทรงเต้นไง
มาตาทรงแฮเนี่ย
เชิญลงตัดทรงนี้อีก
เออ
มันใจละลุง
อืม
ขอแง้มาแหมสักหน่อยอ่ะซ้ำไปเลิกไปเดิกติ๊กติ๊กเชิญลงตัดทรงนี้อ่ะมัน ลองขอแหมกามาขอแหมกา
เออ มันมาซ้อป้น
ซ้อป่า
ซ้อป้น
ซ้อป้น
อืม
เออแล้วมีอย่างยายแหมอ๋อลองว่า
เออ
ลองว่ามาลองพอเพื่อมันจะหู
มันมาซ้อป้นหมู่เศรษฐี
เออเออ เลยใหญ่
มัน
ลวดไปตอดแห
เออเนี่ยแห เอาแหมบอ
อืม
เอาแหมแหบอ
อืมอืม
กำนี้สองมือแห่เน่
ปิ้งชูฟัดอย่า
เออ
ไล่ยายแหมเอาว่ามา
เออ
ก็ว่ามาแล่ฮะก่อนฟังไหมอ่ะ
ก็มาไปซ้อปน
ซ้อเออซอโปนกับซอโปนอ๋อไล่ใหญ่ได้มากี่ตัว
มันไปเซาะปนและคิงว่าอย่างกี่ตัว เซาะปนสตางค์อ่ะคิงว่ากี่ตัว
อ๋อ
อื
อุ้ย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 จะมาแหมแล้วเนอะแล้วยายแหมปล้นได้ก่อปล้นได้ก่อ
ม มาได้
เพราะว่า
ตำรวจ
แล้วมันตอนมันที่มันไปเชาะปล้นเนี่ยมันทามินก่อทาใส่เสื้อกล้าม เหมือนผมจะเคยหันนะใส่เสื้อกล้ามเอามินเข้าตาไว้ผมยาวๆกำ ไม่ก่อ
มาแม่น
กำปืนกำ
ไอ้นั่นมาแรมโบ้ไอ้แรมโบ้ โอ้ย
อ๋อคนละคนกัน
เออ
แต่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เออ
แล้วเฉินหลงที่มันเป็นรูปร่างลักษณะใหญ่
ตัวโมกแฮเนี่ย
เฉินหลงตัวไม่ยิ่งอ่ะ
เออ
โอ้ยเออหน้าตาเหรอคล้ายๆแล้วใหญ่แหม
อืม มันยังได้แหม ฮะ
และหนังเรื่องนี้เพิ่นฉายที่ไหนอ๋อผมถามคำ
โอ้ก็เขาก็ท่ายทำประเทศเขาก้า
อ้าวแล้วลุงชัยไปหันได้ยายเปิ้นถ่ายทำประเทศเปิ้น
ก็ห้าดูทีวีอ่ะ
อ้าวแล้วมันมาแบบเพเลยกะ มัน
มันมาอย่าง
มันมาเอาปูนออกมาโทรทัศน์เลยกะ
ก็มันถ่ายหนัง
อ๋อเป็นหนังรอบดึก
เออ
เป็นหนังรอบดึก
เออ
ชื่อ ชื่อเรื่อง
วิ่งสู้ฟัด
แสดงโดย
เฉินหลง
เฉินหลง
เออ
แล้วม่วนก่อนหนังเรื่องนั้น
ม่วนกะ